ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะมาฮอดวัดหุบบอนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปสักการะบูชาท่านปู่แล้วก็แม่ย่าของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นตระกูลฉัพพยาปัชชาปุตตะ หรือฉัพพยาปุตตะเนาะค่ะ ตระกูลศรีลุงเนาะค่ะพี่น้อง กะ ณ วัด ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ กะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ อนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันเนาะค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ผู้ใดเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมากับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่าถ้าพี่น้องเดือดร้อนหรือว่าบ่มีกำลังทรัพย์ที่จะเฮ็ดก็อย่าฝืนเด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ด มันสิได้บาป เพราะว่าโตข้อยก็บ่ได้มีความสุขเนาะ ถ้าสิเอาเงินเจ้าไปทำบุญเนาะค่ะ ทั้งที่เจ้ายังเดือดร้อน ความหมายเจี๊ยบก็คือว่า ถ้าเดือดร้อนนู่นนี่นั่น บ่ต้องเอาเงินมาทำบุญกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง แค่อนุโมทนาสาธุไปกับเจี๊ยบก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งเจี๊ยบจะเว้ากับพี่น้องเสมอว่าการที่เฮาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดตามกำลัง ตามศรัทธาของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเฮ็ดฝืนกำลัง จากที่จะได้บุญมันก็สิได้บาปเนาะค่ะพี่น้อง เหมือนเฮ็ดบาปแก่ตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะบ่แม่นเฮ็ดบาปเกี่ยวกับคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ มีคนถามเจี๊ยบมาว่า เจี๊ยบเป็นร่างทรงบ่ นู่นนั่นนี่ เจี๊ยบอยากบอกตรงนี้เนาะค่ะว่า เจี๊ยบบ่แม่นร่างทรงหรืออิหยังทั้งนั้นเนาะค่ะ เจี๊ยบเป็นคนปกติค่ะ บ่ได้มีญาณสัมผัส บ่ได้มีสัมผัสพิเศษคือผู้ใด เป็นคนปกติที่มักทำบุญสวดมนต์ แล้วก็ถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องบอกว่าเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เหมือนเป็นคนมีองค์เนาะค่ะ บ่มีองค์หยังดอกค่ะพี่น้อง คนปกติ เอาง่ายๆ ข้อยก็คนปกติ บ่ต้องคอมเมนต์เกี่ยวกับร่างทรงอีหยัง เพราะว่าข้อยบ่ถือกับร่างทรงอยู่แล้ว ข้อยสิเว้าให้ฟัง เวลาข้อยไปบวงสรวงท่านปู่ ข้อยเห็นร่างทรงแบบ ข้อยก็บ่ได้ว่าเขาดอกเนาะ ร่างทรงแสดงอภินิหารนู่นนั่นนี่ ข้อยก็เว้าง่ายๆ ข้อยก็เถียงกับร่างทรงแต่กี้ประจำเนาะ เวลาข้อยไปอันนั้น ไปบวงสรวงข้อยเห็นน่ะ คือแบบจั่งใดอะ ร่างทรงถามว่ามีจริงบ่ ในมุมมองของเจี๊ยบเนาะ เจี๊ยบเชื่อว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณ แล้วก็มีองค์เทพเทวา มีสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นน่ะ มันมีอย่างแน่นอนในความเชื่อของเจี๊ยบ ถามว่าร่างทรงจริงๆ มีบ่ ร่างทรงจริงๆ เพิ่นก็มีค่ะพี่น้อง แต่บางคนมันก็เฮ็ดเกินเหตุเนาะค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คนปกติค่ะ กินข้าวกินน้ำ จ้ำปลาแดกจ้ำแจ่ว กินปกติคือคนอื่นค่ะ บ่ได้วิเศษวิโสอิหยัง เจี๊ยบเป็นคนนิสัยค่อนข้างที่จะตรงมากค่ะ ตรงแบบสุดๆ เนาะค่ะพี่น้อง คิดจั่งใดเว้าจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญเจี๊ยบเป็นคนที่รักษาสัจจะวาจาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ผู้ใดที่ติดตามตั้งแต่แรกก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวเด้อค่ะ ก็อาจมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ คอมเมนต์มาบอกว่าคุณเจี๊ยบน่าจะแบบ ถือศีลหลายกว่านี้เนาะค่ะ ข้อยถือได้แค่ศีลห้าค่ะ แต่ศีลห้าข้อยก็ว่าผู้ใดถือได้ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้อยยังมีพันธะ มีครอบครัว มีพ่อมีแม่ มีทางโลกที่จะต้องรับผิดชอบเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยถือแค่ศีลห้าค่ะ ดีมาดีกลับค่ะ ด่ามาด่าตอบค่ะพี่น้อง เป็นคนแมนๆ เป็นคนใจๆ นิสัยผู้ชายอยู่แล้ว มีบางคอมเมนต์เจ้าเป็นผู้ชายพร้อม เจ้าคอมเมนต์ให้ข้อยจั่งซั้น บางเทื่อก็เอาผ้าถุงอะมางุมหัวก็ได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ให้ข้อยจัดแฮงคอมเมนต์น่ะ แต่ข้อยบ่ลบค่ะ ข้อยเชื่อว่าเจ้าต้องมาเห็นคลิปนี้ เจี๊ยบเกลียดที่สุดคือผู้ชายหน้าโตเมียเนาะค่ะพี่น้อง อย่าดีแต่ปากค่ะ เจี๊ยบคนใจๆ เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดซังข้อยมีปัญหาอิหยังกับข้อย ตาต่อตาเลย เดินเข้ามาเลย มีปัญหาหยัง ข้อยมันใจอยู่แล้วพี่น้อง ข้อยบ่ได้เกี่ยงดอกว่าสิเป็นเพศหยังเนาะ ถ้าซังข้อย ถ้ามีปัญหากับข้อย ย่างเข้ามาเลยค่ะ ให้มันใจๆ นะคะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกว่า เวลาหวยออกแล้วก็ดีแต่ปากเนาะค่ะ ถ้าแน่จริงก็ให้ก่อนหวยออก อันนั้นมันคือคำท้าทายเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะอโหสิกรรมให้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบจะให้เฉพาะเป็นรายบุคคลเนาะค่ะ งวดนี้ข้อยให้หวยมานับครั้งบ่ถ้วน นับเอาจริงๆ ข้อยเฮ็ดสถิติข้อยซื่อๆ ข้อยให้หวย 14 งวด ให้ 15 งวดเข้า 14 อะ ข้อยเฮ็ดสถิติซื่อๆ อันงวดที่ผ่านๆ ที่เข้าๆ อะ บ่ต้องไปคิดดอก ข้อยเว้าหลายรอบแล้ว ถ้าบ่เชื่อก็ไปย้อนเบิ่งยูทูบข้อยโลด ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปนี้ถ้าแบบอิหยังปัญหาหลายๆ เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะคิดว่าจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับทำบุญเนาะค่ะ กะสิบ่ให้หวยเนาะค่ะ กะอาจสิให้ค่ะ แต่กะอาจสิเฮิงๆ ให้เทื่อนึงเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดไปในทิศทางนั้น เจี๊ยบว่าน่าสิบ่ค่อยมีคอมเมนต์เสียหาย หรือว่าจั่งใด พี่น้องคิดคือข้อยบ่ ถ้าให้ก็ให้ซุ่มแต่พี่น้องเพิ่นอยากได้อีหลีเนาะ ก็ประมาณนั้น เพราะว่าข้อยก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังอยู่แล้วเนาะพี่น้อง หวยข้อย ข้อยก็เอามาจากการที่ข้อยทำบุญ แล้วก็เจริญภาวนา หวยที่ได้มาที่มันแม่นเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเชื่อว่าอันดับแรกก็คือบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บุญสัมพันธ์เนาะค่ะ ที่เจี๊ยบได้ไปขอพึ่งบารมีเนาะค่ะ โดยเฉพาะท่านปู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ เป็นพญานาคเนาะค่ะ เป็นท่านปู่องค์แรกที่เจี๊ยบนับถือ แล้วก็ให้หวยทุกๆ ครั้งที่ไปเนาะค่ะ แนวทางโชคลาภท่านปู่คือบ่เคยให้พลาดเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลเท่าที่ผ่านมาหลายๆ งวดเนาะค่ะ ตั้งแต่ปีกายพุ้นพี่น้อง บ่แม่นแต่ปีกาย เว้าผิดค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วปู่ก็ให้มาเรื่อยๆ เนาะ ก็อาจสิมีมากมีน้อยบ้างเนาะค่ะ ก็ตามกำลังบุญของเฮาที่เฮาเฮ็ด แล้วก็ปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้อง ฝนครึ้ม ข้อยผิดปกติตัว ข้อยมายามใด อยู่บ้านแดดเปรี้ยงเปรี้ยง เบิ่งข้างนอกกระจกพี่น้อง ฝนครึ้ม ถ้าขึ้นไปถ่ายคลิปปุ๊บ <laughs> ขออภัย เว้าลิ้นรัวไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าถ่ายคลิปปุ๊บ ฝนตกห่ำเลย ข้อยเลยบ่ออกจากรถเนี่ย ข้อยเว้าจบนี่ข้อยสินอนจักงีบ ข้อยจั่งสิขึ้นไปถ่ายบรรยากาศมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง แล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ทำบุญเพื่อหมู่เจ้าทุกๆ คนเนาะพี่น้องที่เห็นคลิป อยากบอกว่าฮักกันแพงกันไว้พี่น้อง อย่าซังกันเถาะ เดี๋ยวมันก็ตายห่ากันเบิดแหละ ข้อยเนี่ยผู้หนึ่งจักสิตายยามใดเนี่ย ถึงพยายามเฮ็ดบุญให้ได้มากที่สุด สังขารก็ยืมเขามา บ่มีหยังที่แน่นอนเนาะพี่น้อง อย่างที่ข้อยเว้าหั่นล่ะ ก็อีกมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นทักมาปรึกษาเนาะค่ะว่า เลี้ยงกุมารบ่อยากเลี้ยงแล้วสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็บอกว่าเอามาสำนักใดก็กลับไปสำนักพู้นตั๊ว สิให้ข้อยบอกว่าจั่งใดล่ะ แม่นบ่ล่ะ เจ้าของเอามาจั่งใดก็เอาไปจั่งซั้นแหละ ง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องคิดยาก บอกหลายครั้งแล้ว คนที่เลี้ยงกุมงกุมารหรือว่าของขลังอีหยังก็ซ่างที่เพิ่นอัญเชิญดวงจิตเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อาศัยกายรูปปั้นเนาะค่ะ ที่เป็นอิฐหินปูนทรายอยู่ ก็เหมือนเฮาล่ะค่ะพี่น้อง บ่ต่างกันดอก เฮาก็อาศัยกายสังขารกายเนื้อนี่ เนี่ย บ่แม่นของเฮาเด้ เนื้อหนังมังสานี่ ยืมเขามาทั้งนั้น ก็แค่ดวงจิตดวงจิตหนึ่ง แต่ต่างแค่รูปลักษณ์เนาะค่ะ สำหรับกุมารหรือว่าเฮา หมู่เฮาเจ้าข้อย แค่ว่าเฮากายเนื้อ เขากายอิฐหินปูนทรายอาศัยอยู่ ความหมายเจี๊ยบคือว่าให้เมตตาเขา จงนึกถึงวันที่คุณเอาเขามา อยากได้เขามาแพงปานใด บูชาแพงปานใดก็บูชามา ย้อนว่าอยากสนองกิเลสตัณหา หรือว่าเสริมดวงเสริมบารมี ที่สำคัญคือกิเลสตัณหาค่ะ มนุษย์เฮา ให้บ่มีเมืองพอดอก บางคนงวดว่างหั้นถืกเลขกับเจี๊ยบเนาะค่ะ จนวิดหนี้วิดสินเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้อง ที่พี่น้องวิดหนี้วิดสิน เจี๊ยบอยากบอกว่าเจี๊ยบซ่อยเหลือไผบ่ได้ดอกค่ะ ในการที่จะมีดวงหรือว่ามีโชคมีลาภ เว้าเสมอว่าพี่น้องเนาะค่ะ ต้องปฏิบัติเอง ทำบุญสร้างฐานบารมี ปฏิบัติเองทั้งนั้นค่ะ กรรมบ่มีไผก่อแทนกันได้ บุญก็บ่มีไผสร้างแทนกันได้ บารมีก็บ่มีไผปฏิบัติแทนกันได้ นอกจากเนี่ย ตัวเฮาเองนี่พี่น้อง ก็สิประมาณนั้น ต่อให้อาจารย์ 10 อาจารย์ 20 อาจารย์ หรือว่าเป็นพันๆ ร้อยๆ อาจารย์ หวยให้หวยแม่นปานใดก็มีหลุดค่ะ อย่าสิไปเชื่อ ข้อยคือกัน หมู่เจ้าบ่ต้องเชื่อข้อยหลายดอก ข้อยก็บ่รู้ว่างวดนี้แม่นบ่แม่น ข้อยบ่รู้ บ่มั่นใจทุกๆ งวดแหละที่ข้อยให้ ข้อยก็อาศัยหยังฮู้บ่ที่ข้อยอันนี้ได้ คืออาศัยบุญ แล้วก็บารมี ที่เฮาสวดมนต์นั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้เกิดบารมีนั่นล่ะค่ะ คือบารมีที่เจี๊ยบเฮ็ด แล้วก็ซ่อยเหลือคนแค่นั้น ตามกำลังของเฮา แค่นั้นโลกมันก็เป็นตาอยู่แล้ว ได้เกิดมาเป็นคนนี่ อู้ย ประเสริฐแล้วเด้อพี่น้อง ได้ทำบุญสร้างบารมี องค์เทพเทวาบางองค์เพิ่นยังอยากเกิดเป็นมนุษย์เลย มนุษย์สามารถทำบุญได้เนาะ ก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว เจี๊ยบเว้าก็แค่เป็นสะพานบุญ แล้วก็เป็นธรรมทาน เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง สิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็อยู่ที่โตพี่น้อง เจี๊ยบซ่อยบ่ได้ดอกค่ะ บางคอมเมนต์มาทักแชทส่วนโตมาว่าข้อยซ่อยแหน่จั่งซั้นจั่งซี้ เป็นหนี้เป็นสิน ให้วิดหนี้วิดสิน ข้อยซ่อยไผบ่ได้ดอกค่ะ ตนเป็นที่เพิ่งแห่งตน ข้อยก็เว้าเสมอแล้ว เจ้าของต้องเพิ่งเจ้าของก่อนพี่น้อง ฮักเจ้าของ ฮักเจ้าของให้หลายๆ แล้วเฮาสิฮู้ทางออกว่าเฮาสิย่างไปจั่งใดพี่น้อง อย่าลืมค่ะ เกิดมาพี่น้องก็ยังเกิดผู้เดียว ตายมันก็ตายผู้เดียว ไผมันสิมาซอยเฮาได้ นอกจากโตเฮาเอง อย่างเดียวที่จะซอยให้เฮาเดินไปในทางที่ถูกที่ควร สำหรับความเชื่อของเจี๊ยบเนาะ ก็เป็นการทำบุญ สร้างบารมี ปฏิบัติ เจี๊ยบเชื่อว่าองค์เทพเทวาเพิ่นเห็น สักมื้อหนึ่งต้องได้ดี สักมื้อหนึ่งต้องก้าวผ่านความทุกข์ความยากความจนมาได้ ถ้าผู้ใดยึดมั่นในความดีแล้วก็ในบุญกุศลที่สำคัญ ศีล ทาน สมาธิค่ะ เฮ็ดได้ชีวิตดีแน่นอน ถึงจะบ่ร่ำบ่รวย เฮาก็มีอยู่มีกิน มีเงินเก็บแน่นอนพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ เอาง่ายๆ คือดีอย่างแน่นอน ผู้ใดเฮ็ดได้อะ ศีล ทาน สมาธิอะพี่น้อง คนเฮาอะ อย่าให้กิเลสตัณหามันครอบงำหลายค่ะพี่น้อง ถืกเลขนำข่อยงวดนี้ มีเงินวิดหนี้วิดสิน ถืกเลขตั้งหลวงบักหลาย มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน บุญก็ยังบ่อยากเฮ็ด เจ้าอยากถืกเลขบ่ ข่อยชวนทำบุญก็บ่ทำ ข่อยชวนสวดมนต์ก็บ่สวด ทางเจ้าเป็นคือทางข่อยบ่ บัดก็มาถามมื้อหวยออก คุณเจี๊ยบเลขออกหยัง ทางเจ้าเป็นคือทางข่อยบ่ เวลาข่อยพาสวดมนต์น่ะนะ บ่ได้เสียเงินจักบาทก็เฮ็ดแหน่ บุญกุศลบ่มี บ่ต้องมาเฮ็ด บ่ต้องมาร่วมนำข่อย อนุโมทนาบุญนำข่อย ข่อยก็อนุโมทนาให้ ได้บุญคือกัน ได้ท่อกันกับข่อยพี่น้อง เพราะว่าคนที่เขาเฮ็ด เขามีจิตเมตตา จิตใจบริสุทธิ์ ที่อยากจะอนุโมทนาบุญให้พี่น้อง คิดแค่นั้นล่ะ จงเชื่อแล้วก็ในศรัทธาในตัวเฮา อิหยังเฮาบ่เคยเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดพี่น้อง เฮาตายเฮาสิบ่ได้เฮ็ดได้ อย่างยูทูบเพจจั่งซี้ เฮ็ดไปโลด มันได้เงินเนี่ย คือจั่งซี้ ข้อยก็เว้ามาริมมาลอย เว้าเทแท้ แล้วก็ถ่ายกิจวัตรประจำวันของข้อยให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ให้โชคให้ลาภ เฮ็ดไปโลด ยูทูบเพจอิหยังที่มันได้เงิน เฮ็ดไปโลดพี่น้อง เฮาบ่กล้าเว้า เฮาก็ลองเว้าเบิ่ง บ่มีหยังที่เฮาพยายามล่ะ เฮ็ดบ่ได้ดอก ซุมหมู่เจ้าเชื่อข้อย อ๋อ พี่น้อง มีพระเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้พระนางพญาเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้มาเพิ่มเนาะค่ะ ประมาณ 100 องค์เนาะค่ะ แจกฟรี แจกฟรีพี่น้องทุกๆคนที่เป็น FC แล้วก็พี่น้องที่เห็นคลิปเนาะค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องแม่ญิงเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้พระนางพญาเนาะค่ะ แจกฟรีบ่ให้เช่าจักบาทเนาะค่ะพี่น้อง ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนาะค่ะ วัดจำปาสะเอิงเนาะค่ะ ได้มาประมาณ 100 องค์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบจะเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีไปบวงสรวง <laughs> บวงสรวง เนี่ย ข้อยเบิ่งอันนั้น ข้อยคาแต่ยากแต่นำเด็กน้อยซุม ไปบวงสรวงเนาะค่ะพี่น้อง เว้าผิด โอ้ย เว้าหยังก็หลงแล้วล่ะ บวงสรวงปู่องค์ดำ อยู่วัดภูยอดรวยทุกๆครั้งที่เดินทางไปเนาะค่ะ วัดภูยอดรวย ท่านปู่ของเฮาก็ให้แตกสามโตสองโตทุกๆครั้งเนาะค่ะ บ่มีครั้งใดที่บ่ได้เนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปงวดก่อนเนาะค่ะ ล่าสุดที่เจี๊ยบเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ ไปหาพ่อ ไปเยี่ยมพ่อเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พ่อเจี๊ยบป่วยแฮงเนาะค่ะพี่น้อง สิตายวันตายพรุ่งก็บ่ฮู้ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง ปล่อยวางปลง เพิ่นก็ตาย เฮาก็ตายคือกัน คิดแค่นั้น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ข้อยหาพระให้เบิ่งก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง พระนางพญาเนาะค่ะเนาะ เน้นเมตตาเนาะค่ะ เมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้อง พระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นกะสิแพ็คๆ มาจั่งซี้เนาะค่ะ พระเพิ่นกะสิใส่ถุงมาให้อย่างดีเนาะค่ะ ด้วยบารมีแล้วกะความเมตตาเนาะค่ะ จากพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนาะค่ะ จังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นพี่น้องเนาะค่ะ กับแฟนเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะได้สิทธิพิเศษแน่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับปู่พญานาคราชเนาะค่ะ อยู่วัดจำปาสะเอิง แล้วก็แม่ย่าเนาะค่ะ มีความเมตตากับลูกหลานทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่เดินทางไป ฝากพี่น้องไปเบิ่งคลิปวัดจำปาสะเอิงเนาะค่ะ วัดสวยงามค่ะพี่น้อง สร้างได้ยิ่งใหญ่ แล้วก็แบบมีมนต์ขลังแบบวัฒนธรรมของขอมเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะค่ะ ก็สิมีความสวยงามเนาะค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์ต่างหากอยู่แล้ว เจี๊ยบเป็นคนที่มักพระเก่า พระแบบอยู่ในทางขอมจั่งซี้เนาะ เจี๊ยบว่ามันงาม บ่รู้อะ ความมักของเจี๊ยบเนาะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะ ฝากไปเบิ่งแน่เนาะค่ะ คลิปวัดจำปาสะเอิงเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาโดนแล้วล่ะค่ะ ที่มันออก 98 เลขโค้ดแม่ย่าเนาะค่ะ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยไปไสข้อยก็บ่ค่อยอดตายดอก ข้อยได้รับความเมตตาจากองค์เทพเทวา การที่เฮาจะมีโชคมีลาภขอหวยแม่นเนาะค่ะพี่น้อง อย่างเดียวค่ะ บุญ เพิ่นเห็นว่าผู้นี้ผู้นี้ บักนี้อีนี่ทำบุญ เป็นคนดี ประทานโชคให้มัน เพิ่นก็สิคิดแบบนั้นล่ะค่ะ องค์เทพเทวา ทุกๆ ที่ล่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวรอแบบให้มันแจ้งออกจักหน่อยเนาะพี่น้อง สิขึ้นไปบวงสรวงไปไหว้ เดี๋ยวจะนำคลิปมาฝาก แล้วก็อนุโมทนาบุญให้พี่น้องทุกๆ คน เอฟซีทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ฮักกันแพงกันไว้ อย่าซังกันพี่น้อง เดี๋ยวมันตายกันเบิดแล้วล่ะ บ่มีไผอยู่ยืนดอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยค่ะพี่น้อง